สาม อาการจากปัญหาฮอร์โมนตกที่สาววัย สี่สิบ ต้องรู้ สาววัย สี่สิบ นะคะ ถือว่าเป็นช่วงอายุที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของผู้หญิงค่ะ เพราะเป็นช่วงที่เข้าสู่วัยทอง วัยหมดประจำเดือน วัยฮอร์โมนเปลี่ยนแปลง แล้วก็ส่งผลกระทบหลายๆอย่าง ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจแก่ผู้หญิงคนนั้น วัยทองหรือ menopause คือภาวะที่ผู้หญิงเริ่มเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน รังไข่เริ่มหยุดการทำงาน ผลิตฮอร์โมนเพศน้อยลง ก็ได้แก่สองฮอร์โมนตัวสำคัญ ก็คือเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน และถ้าประจำเดือนขาดหายไปติดต่อกันนานเกินหนึ่งปีนะคะ นั่นแสดงว่ารังไข่หยุดทำงานอย่างถาวรแล้วค่ะ แล้วก็หมายถึงผู้หญิงคนนั้นนะคะ เข้าสู่วัยทองอย่างสมบูรณ์ โดยอายุเฉลี่ยของหญิงไทยที่เข้าสู่วัยทองจะอยู่ในช่วงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี แต่บางคนก็อาจเข้าสู่วัยทองเร็วกว่านั้นค่ะ ซึ่งการลดลงของฮอร์โมนทั้งสองตัวนี้นะคะ ส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้หญิงคนนั้น นั่นมันเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ซึ่งสร้างจากรังไข่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของต่อมใต้สมอง มีหน้าที่ในการทำให้มีประจำเดือน ควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิง และยังมีผลต่ออวัยวะอื่นๆ เช่น กระดูก หัวใจ สมอง การควบคุมอารมณ์และจิตใจอีกด้วยค่ะ ปัญหาที่พบได้บ่อยเมื่อเข้าสู่วัยทองของสาววัย สี่สิบ นะคะ ก็ได้แก่อาการร้อนวูบวาบ นอนไม่ค่อยหลับ ซึมเศร้า อารมณ์หงุดหงิด มีความวิตกกังวลง่าย ผิวหนังเหี่ยวแห้ง และบาง ขาดความยืดหยุ่น มีภาวะกระดูกพรุน ระดับไขมันในเลือดสูงขึ้น และปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างมากต่อการใช้ชีวิตคู่ก็ได้แก่ มีภาวะช่องคลอดแห้ง ขาดน้ำหล่อลื่น มีอาการเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ อารมณ์ทางเพศลดลง ซึ่งปัญหาต่างๆเหล่านี้อาจก่อให้เกิดปัญหาทางด้านความสัมพันธ์ตามมาได้ วิธีดูแลตัวเองเพื่อรับมือกับอาการวัยทองนะคะ ถ้าหากว่าสาวๆนะคะ ดูแลตัวเองดีตั้งแต่แรกนะคะ พอเข้าสู่วัยทองเนี่ย อาการวัยทองจะมีไม่มาก เราจะรับมือได้อย่างดีค่ะ สาวๆจะไม่ต้องทนทุกข์กับอาการวัยทองค่ะ ก็ได้แก่หนึ่งนะคะ เรื่องการรับประทานอาหาร สาววัย สี่สิบ นะคะ ควรรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แล้วก็เน้นไปที่อาหารที่ให้แคลเซียม ได้แก่นม โยเกิร์ต พืชตระกูลถั่ว เต้าหู้ งาดำ ปลาตัวเล็กตัวน้อย ผักใบเขียว เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะ ลดอาการกระดูกพรุนค่ะ แล้วก็ควบคุมระดับไขมันในเลือด ด้วยการเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่น อาหารทอด เนื้อสัตว์ติดมัน เบเกอรี่ หรือว่าขนมหวานต่างๆค่ะ สองนะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ เช่น การวิ่งเบาๆ เดินเร็ว เต้นแอโรบิก รำมวยจีน หรือการทำโยคะค่ะ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยครั้งละ สามสิบ นาที สัปดาห์ละ สาม ครั้งขึ้นไปค่ะ การออกกำลังกายนะคะ ช่วยให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยให้จิตใจแจ่มใส ลดความเครียด แล้วก็ช่วยให้นอนหลับสบายขึ้นค่ะ สาม นะคะ ใช้เจลให้ความชุ่มชื้น หรือเจลหล่อลื่นนะคะ เพื่อลดอาการช่องคลอดแห้ง เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ค่ะ สี่ ค่ะ ฝึกควบคุมอารมณ์ให้มีความคิดไปในทางบวก ให้จิตใจแจ่มใส มีความสุขอยู่เสมอ เช่น หากิจกรรมที่ตัวเองชอบทำนะคะ ปลูกต้นไม้ ฟังเพลง อ่านหนังสือ หรือออกไปดูหนัง หรือออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆค่ะ ห้า นะคะ ตรวจร่างกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งค่ะ เช่น การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ค่าความดันโลหิต ระดับไขมัน ระดับน้ำตาลในเลือด ตรวจหามะเร็งเต้านม ความหนาแน่นของมวลกระดูก รวมทั้งการตรวจระดับฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับวัยทองค่ะ หก นะคะ ทดแทนฮอร์โมนที่ขาดด้วยการเลือกรับประทานอาหารกลุ่มที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเอสโตรเจนจากธรรมชาติ และ เจ็ด นะคะ ปรึกษาแพทย์ในกรณีที่มีอาการรุนแรง หรือพบความผิดปกตินะคะ แพทย์จะพิจารณาให้ฮอร์โมนทดแทนตามความเหมาะสมค่ะ